สวัสดี
สวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้วิถีชาวบ้าน โดยเฮียเบี้ยว ผมเฮียเบี้ยวแล้วก็น้าดิด วันนี้จะไปส่งน้าเกิด ตอนนี้ก็มาเตรียม standby รอน้าเกิดเนาะน้าเกิดยังไปอาบน้ำอยู่ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ5 โมงเย็น5 โมงเย็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนรถ กำหนดการเขาก็คือรถเขาออกเวลา2 ทุ่มแต่ว่าฝนจะตกนะสิเราต้องไปก่อนใช่ไหม
2 ทุ่ม
วันนี้ก็เลยถือโอกาส เกาะวิถีของนักเกิด ที่เราจะไปส่งนักเกิดที่ท่ารถที่สำโรงทาบ ตรงนี้ก็
แล้วบกสส่งภาพจะไปหาลูกอยู่ยังไงคือเขาพูดว่าจะไปอยู่กับลูกหรือหาลูก
จากตรงนี้ไปที่บขส.สำโรงทาบก็ประมาณสัก4 กิโลเนาะ พอดี ฝนก็ครึ้มๆอย่างเงี้ยจะตกมันตกแล้วสิ
ตกแล้ว
ลงเม็ดแล้ว ตอนนี้ก็รอนะเกิด อาบน้ำแต่งตัวอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสเอา วันนี้ เกาะ ชีวิตนักเกิดแล้วกันเนาะเกาะวิถีของนักเกิด
ครับผม
เราก็จะเก็บภาพรถไฟด้วยวิวสวยๆด้วยเดี๋ยวงั้นเราก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ
ครับผม
ไปพร้อมกับนักเกิดเลย โอเค แล้วเจอกันเนาะไปด้วยกันนะดูพร้อมกันครับ ตอนนี้ ผมเฮียเบี้ยวกับน้าดิดมาอยู่ที่สถานีรถไฟอำเภอสำโรงทาบ จุดประสงค์ของเราก็คือ มาส่งน้าเกิดใช่ไหม ไม่ได้มาขึ้นรถไฟหรอกนะ แกจะไปหัวหินใช่ไหม
จะไป ครับผม
เราจะไปขึ้น แกจะไปขึ้นรถทัวร์เที่ยว2 ทุ่ม ที่ท่ารถทัวร์ก็อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟนี่แหละ ก็ประมาณ ทุ่มครึ่งเราก็คงย้ายไปที่ท่ารถทัวร์เพื่อจะไปส่งแก ตอนนี้ก็คือเห็นบรรยากาศตรงนี้เงียบสงบก็อยากพูดคุย
เย็น นะ
เห็นทำเลตรงนี้สวยงามเหลือเกินอ้าววิวข้างหลังดูสิ
ก็เลยนั่งคุยกัน
เขียวชอุ่มเลย
แบบ ถ่วงเวลา
ใช่
เพื่อจะได้ นักเกิดจะได้ไป
มันก็พูดคุยกับแฟนเพจนะ
ครับผม
แต่นะเกิดเขาก็ไปตอน2 ทุ่มแล้วทุ่มครึ่งเราก็ ย้ายไปที่ท่ารถทัวร์แหละไปอยู่ใกล้ๆกันแหละห่าง100 เมตรนี่ ใช่ไหม
ครับผม แฟนเพจคนไหนที่ เข้ามา ติด เข้ามา แค่พูดไม่เป็น
เมื่อเช้านี่
ต้องให้เฮเบี้ยว
ก่อนที่ เราจะมาส่งนักเกิดที่ท่ารถเมื่อเช้าเราไปจองตั๋วรถแล้วเมื่อตอนสัก9 โมงกว่าๆเนาะ ใช่ไหม
ใช่
ทุ่มหนึ่งเราเกือบ 10 โมง เราพาน้าเกิดมาจองตั๋วที่ท่ารถทัวร์เพื่อจะไปที่หัวหินใช่ไหม
หัวหิน
นี้ หลังจากจองตั๋วเสร็จเราก็ไปซื้อเสื้อผ้ากันนะ มีนักเกิดก็ซื้อนักดิดก็ซื้อนักดิดซื้อกางเกงทั้ง2 ตัว ก็เสื้อตัวหนึ่งนักเกิดซื้อไอ้
จ้ะ
วันนี้พานักเกิดมาซื้อกางเกงแกเย็นนี้แกจะเดินทางไปที่ หัวหิน เราเลยมาซื้อมาลองกางเกงกัน นักดิดก็จะเอาด้วยใช่ไหม
ใส่ไม่ได้อีก ใส่ไม่ได้
แต่ไม่ได้มันเป็นยังไงมันเล็กไปหรือยังไง
สลับกันจ้ะ
มันเล็กไป
มันเล็กไปเอาใหญ่กว่า
มัน ต้องเอาไม่อันนี้อันนี้ต้องเอาตัวนี้ไปอันนั้น
เอาตัวนั้นมาเปลี่ยนนี่ใช่ไหม เอาตัวนั้นออกมาให้นะดิด
แก่พอๆกัน
แต่เอวไม่เท่ากัน
เอามาถอดมา
โอ้ หนูร้านนี้มีชื่อร้านไหม
อันนี้ร้านน้องแก้มจ้ะ
ร้านน้องแก้มตั้งอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบตลาดอำเภอสำโรงทาบ เดี๋ยวจะบอกสถานที่ตั้งเนาะ สถานที่ตั้งก็อยู่ตรงข้ามกับโลตัส โลตัสนะ เนี่ย โลตัสโกเฟส T&T คอมพิวเตอร์ร้านแก้มก็จะตั้งอยู่ตรงข้ามกับ ร้านแก้มแฟชั่น ครับนี่ก็อยู่ริมถนน พบเจอได้ง่ายก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับ น้องๆน่ารักจ้ะ ครับขอบคุณมากหนู จ้าจ้า ทำธุระกันเสร็จ พา นักเกิดจองตั๋วรถ ทัวร์แล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าก็พากันมากินข้าวนักเกิดจะเลี้ยง ลาบเนื้อน้ำตกอะไรพวกนี้แหละก็มาแวะที่ร้านป๋าเนียม ร้านป๋าเนียมอยู่ที่ตลาดสำโรงทาบนี่แหละ ครัวป๋าเนียม ตามนี้แหละ ครับท่านใดที่จะมาอุดหนุนก็อยู่ข้างๆทางนี่แหละ ครัวป๋าเนียมทางเส้นทางจาก อำเภอสำโรงทาบจะไปทางบ้านหนองคูไปทางอำเภอรัตนบุรีนั่นแหละ ยังไม่ออกตัวพ้นอำเภอเลยออกมาแป๊บเดียวก็ถึงเลยอยู่ขวามือ ครัวป๋าเนียมออกมาดูบรรยากาศในร้านดู ลมลื่นน่ากินนะ สบายสบาย
290ครับ ตายอยู่บ้านไหนล่ะ นี่บางแค่ โอ้บางแค่บางแค่นี้ บางแค่ที่ว่าบางโพด เออผมว่าบางแค่นี้อย่างนี้
ก็ นัดดิดนักเกิดมากินข้าวกัน
นี่ แค่ด้วยเลยอีพัดก่อน
นั่งรออาหารเดี๋ยวเรามาส่ง
อีพัด นายกเดเจี๊ยบ อีพัด แม่ลูกเนี่ย อีพอน เออ เมพอนอีพัด เออ ร้านไผ่ผมเลย แม่นบอก ร้านไผ่บอก ร้านไผ่ที่อีพัด
ซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ไปนู่นกัน นะเกิดกันนะดิดก็พาไปกินข้าวลาบน้ำตกนะ ลาบน้ำตกต้มแซ่บที่ร้านป๋าเนียม
เนี่ยอร่อยดีเนาะ
มากินที่ร้านป๋าเนียมก็อร่อยอร่อยดีครับ
ต้นเล็กเด้อ ภาพต้นเล็กจีน
ผมกินข้าวที่ร้านป๋าเนียมอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนาะเราก็กลับสั่งอาหาร3 อย่าง กินข้าวเกินน้ำนิดๆหน่อยๆ ก็อาหารก็อร่อยดี กลับแล้วพอดี ลืมบอกไปอ่ะช่วงตี 4เมื่อเช้าเนี่ย ผมมารับน้าดิดกับน้าเกิดมาจากกรุงเทพแล้วนะก่อนที่จะมาจองตั๋วเนี่ย คือเมื่อช่วงตี 4ใช่ไหมมาถึงนี่ตอนตี 4ผมก็มารับแกทั้งสองคนนะตอนตี 4คือกลับไปถึงบ้านก็ได้นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเกิดได้นอนไหมเมื่อเช้า
นอนนอนจะลืมหลงลืมเลยจนเป็นบ้าเลย
เมื่อเช้านะไม่ใช่เมื่อตะกี้นะ
เมื่อเช้านะไม่ใช่เมื่อกี้มันคนละ
คงไม่ได้นอนหรอกไปหาผมก็ไม่ได้ไปจองรถตั๋วกันนะจองตั๋วรถ
อืม ใช่
กันก็เมื่อได้นอนเมื่อสักตอนบ่ายหน่อยนึงมั้ง
อืมใช่ใช่
นอนแล้วหลงหลงลืมลืม
เดี๋ยว
คือ
เอาปากกาไปขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวหยิบเข้ามากับชื่อเขา
แล้วแต่นี่
ทีนี้พอตอนเย็นก็ 5:30 จริงๆแล้วเราจะมาส่งแกตั้งแต่
ที่เต็มคาราเมล
5:30 นะพอดีแกลืมแกคิดแกไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันไงระหว่างเดินทางไปกรุงเทพก็ไม่ได้หลับหลับบ้างบนรถนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่
ทีนี้ พอไปถามปลุกแกว่าจะไปส่งแกแกบอกเอ้ยทำไมมาไวจังตอนเย็นนู่น 2 ทุ่ม อ้าวก็น่าเกิดนัดผม 5 โมงเย็น 5:30 ผมก็มา 5:30 แล้วทำไมนักเกิดว่าอย่างนี้นะจริงๆแล้วแกลืมแกหลงลืมเลยเพราะว่า
หลงจนแบบ ผมว่ามันบ้าเลยอ่ะ
มันเขาไม่ได้นอนนะ
หลงจน ก็
เขาไม่ได้นอนแล้ว
ความไม่นอนน่ะแหละ
สติสตังก็ลืมเบอร์ไปหมดไงพอไปอาบน้ำก็จำความได้ว่าโอ้ นี่มันเย็นแล้วนี่หว่าก็เลยเพิ่งฟื้นตัวมาก็รับกันมาตะกี้แหละก่อนที่เราจะมานั่งตรงนี้ก็รับนักเกิดมา ก็เลยมานั่ง กับนาดิตตรงนี้ว่านาดิตวิวตรงนี้มันสวยนะเรามาคุยกันตรงนี้หน่อย ก็เลยได้มา เปิดหัวกับนาดิตตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศสวยๆสถานีรถไฟสำโรงทาบนะ ก็ อีกไม่กี่วัน นาดิตว่าจะไปกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพ จะไป
ประกาศนะครับ
ส่วนตัวไป
คุณวาทนันนะครับ
เช้าเย็นกลับ
คุณวาทนันอินทนินนะครับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วช่องจำหน่ายตั๋วบัญชีติดต่อที่ช่องจำหน่ายตั๋วไหนครับ
แต่ว่าขากลับ แต่รถมีสลามเรียก
คุณวาทนันอินทนินนะครับ ติดต่อช่องจำหน่ายตั๋วเลยครับ
ไม่ติด
ก็ยังเป็นไร
เนี่ย
อ๋อวันนี้ทางสถานีเขามีปัญหาเรื่องการจำหน่ายตั๋วก็เรียกหาผู้โดยสาร
ไม่ คงไม่เป็นไรเราเหมือนกับเรา ประชาสัมพันธ์เขา
ก็
ต่อ
เป็นเรื่องปกติ ก็อาจจะผิดพลาดกันบ้าง
เพราะสถานีรถไฟนี่คือเสียงถ้าเสียงเป็นเสียงเพลงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเสียงอย่างนี้จะ ผมสังเกตมาเยอะนะ เสียงประกาศเสียงอะไรไม่ใช่
ไม่ค่อยมีหรอกเสียง ก็จะประกาศตามเหตุการณ์ที่เป็น
เรามีการประชุม ครับ
ประกาศกิจจลักษณะตามเวลารถเขาไม่ได้เปิดเสียงมั่วนะถึงเวลารถจะมาเขาถึงจะประกาศ แล้วก็นี่มีเหตุจำเป็นแบบนี้ผิดพลาดผู้โดยสารซื้อตั๋วผิดพลาดใช่ไหม
ใช่ผู้โดยสารไม่ทันบ้างมาซื้อตั๋วไม่ทันแล้ว มาไม่ทันรถ ก็เขาจะจอดรอนะเขาจะนะ
โอ้ยเขารอก็รอเลย
รอนะถ้าประมาณ3 นาทีวิ3 นาทีอะไร
เขาไม่รู้หรอกผู้โดยสารขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาไม่รู้หรอก
มาถึงนี่แล้ว ไม่มีรู้เขามีประสานกันทางวอถามผมอันนี้ผมไม่ว่าผมเก่งนะเพราะว่าผมรู้จักกับ พนักงานขับรถไฟ
เอาผมยังแยงเลยตรงนี้เขาไม่รู้หรอกไอ้ในท่านนี้ว่าคนกี่คนขึ้นไปแล้วคนนั้นคนนี้ขึ้นไปแล้วเขาไม่รู้หรอก
เขาแจ้งมาจากข้าง
เขาโทรศัพท์มาแจ้ง
สมมติว่าแจ้งแล้ว
อย่างนั้นอีกเรื่องนึง
อ๋อ แต่ว่าเขาแจ้งแค่นี้แล้วเขาก็จะโทรเขาก็จะวอบอก
ถ้าอย่างนั้นอีกเรื่องนึง
ผู้ขับรถไฟก่อนละ
อย่างนั้นอยู่เนี่ยอย่างนั้นมันก็ต้องมีอยู่แล้วถ้าเกิดเขารอ4-5 นาทีเขาคงรอได้แต่ให้รอครึ่งชั่วโมงเขาคงไม่รอหรอก
รอได้ และสิ่งที่เขาไม่อยากทำคือผู้โดยสารชอบลืม ของอยู่ในรถไฟแล้วรถไฟมันออกไปถึงนู้นแหละ งั้นเขาเราต้องเป็น เขาเพียบเอง
ทุก ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าตรงนี้รถไฟขบวนรถไฟจะมาช่วงไหนยังไงผมยังไม่รู้ถ้ามาเราก็จะจับภาพบรรยากาศรถไฟเทียบชานชาลาให้ท่านได้รับชมเนาะ ผมมาตรงนี้ก็หวังสิ่งนั้นเหมือนกันว่าได้เห็นรถไฟผ่านมาตรงนี้มาจอด ถึงว่ามันจะเห็นทุกวันแต่มันก็รู้สึกตื่นเต้นนะเวลารถไฟผ่าน
เด่น
ใช่ไหมล่ะ เราก็อยาก
เดี๋ยวจะเป็นสายใต้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกเพราะว่าสายเราน้อยเรา
เราจะจับภาพตรงนั้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าภาพบรรยากาศที่รถขบวนรถเข้ามาเทียบท่าชานชาลามีคนขึ้นลงผู้โดยสารขึ้นลงเราก็จะจับภาพ เก็บภาพสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันตอนนี้รถไฟไม่มาเราก็ ชมวิวกันก่อนเนาะ
ชมดูคุยกันก่อน
ชมวิวรถไฟว่าเป็นยังไงหน่อย วิวตรงนี้สวยผมมาผ่านมาเจอ 2-3 วันแล้วก็ นัดิตมานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า นี่นักเกิดไปแล้ว ตอนนี้เหลือที่บ้านผมก็อยู่ว่า นัดิตก็มาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอยู่คนละบ้านคนละหลังห่างกัน 300-400 เมตรนั่นแหละแต่ว่า พอเวลาว่าง9 โมง 10 โมงก็จะเดินมาหากันว่างั้นเถอะ นัดิตเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกับผมหรอกแต่ว่าด้วยไว้ เราอะนะรุ่นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านแล้วก็
มีอะไรก็มาปรึกษากันได้ก็ได้
ประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ใน <coughs> ชีวิต ก่อนยังไงก็มาปรึกษากันคุยกัน แนะนำกันในนี้ไม่ถูกต้อง นะ มีเบี้ยวยัง
ท่านครับเดี๋ยวรอสักครู่ถ้ารถไฟมาเราจะจับภาพรถไฟให้ทุกท่านได้รับชมกันนะ สักครู่ ตอนนี้ขบวนรถไฟจากกรุงเทพมหานครก็จะเข้าเทียบชานชาลาสถานีสำโรงทาบแล้ว แป๊บเดียวก็50 เมตรครับดูพร้อมๆกันกับเบี้ยว มา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ใกล้เวลา2 ทุ่มแล้วประมาณทุ่มหนึ่งละ ผมกับณดิตต้องไปส่งนาเกิดที่ท่ารถทัวร์ แต่ตรงนี้ภาพวิวสวยๆตรงนี้ผมก็ต้องกลับมาล่ำลาท่านผู้ชมตรงนี้แหละสถานีรถไฟอำเภอสำโรงทาบสวยงามมากๆดูแล้วสบายตาเหลือเกินสวยมากผมยังรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่สวยจริง อ่ะไม่พูดมากละผมต้องล่ำลากันไปละผมแล้วก็ณดิตต้องล่ำลาท่านผู้ชมไป ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับผม